นี่ถ้ากินดอกมัน
ครับอ้าวไปเลย
เออ เออ มา
อ่า
ความไปเบิ่งข้างพุ่น มันสิมี
ผมเบิ่งข้างพุ่นเนาะครับเนาะ
เออ ความไปข้าง ข้ามคลองไปทางพี้ มันสิมีหน่อไม้ มีกอไผ่
อืม
มีสานะปลาอีกเด้อ
ระวังตกคลองเด้พี่น้องเอ้ยย่างมานำกันอย่าลืมตกคลองเด้
อันนั้นข้ามคลอง โอ้ อย่าตกเด้อนะเทพ <laughs> ข้ามสะพาน
<laughs> อย่าตกเด้อ <laughs> ข้ามสะพาน
เออนี่ก็กอไผ่
นี่กอไผ่พี่น้อง
เออเออ มีหน่อไม้กิน
มีหน่อไม้กินตลอดปี
เอออันนั้นก็หน่อฮวก อืม
ครับ
นี่ก็บ่อปลาอีกบ่อหนึ่งเออ
นี่ก็บ่อปลาอีกบ่อหนึ่งเด้อครับเด้อ
ทางไปก็ ทางเทิงก็เป็นนาข้าว
ครับถึงๆก็เป็นนาข้าว
เออก็มีกกบักเขียบ บักมี่ บักม่วงคือเก่าหั้นล่ะ ต้นบักกอกก็มี
ครับผมครับครับ ครับ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเนาะครับเนาะ
เออ มีทุกอย่างที่เรากินได้ เราก็สามารถที่สิปลูก
แม่น
ปลูกทุกอย่างที่เรากินได้นั่นล่ะ อยู่นาเรามันกว้างเนาะ
แม่นครับ อืม อ่ะ
เราว่า
อัน
เออ คิดว่า เออ อยากปลูก
มันจั่งได้ยิน
หยังกิน
อ่าปลูกหยังกินเนาะครับเนาะ
เราก็ เรา โดยที่ว่าเราสิบ่ได้ซื้อกินนั่นนะ
แม่นครับผมแม่นครับ
เราก็บ่มีบักกอกติ เราก็เอาต้นกอกมาปลูก บ่มีบักม่วงติ
แม่น
เราก็เอาบักม่วงมาปลูก
ครับ
บ่มีดอกแคติ เราก็เอาดอกแคมาปลูก ปลูกทุกอย่าง
แม่นครับ แม่นปลูกทุกอย่าง
เออ ก็ก็สิบ่ได้ซื้อกิน
แม่นครับ
เออ
เอ้า เขาเป็นหยังคือล่มซะล่ะแม่
โอ๊ย ข้าวมันงามแรง
เขาคือล่มเขางามแรงเนาะพี่น้องเนาะ
เออข้าวมันงามแรง น้ำก็หลาย
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ข้าวล้ม <laughs> ปีนี้มันสิได้เกี่ยวแช่น้ำเด้อปีนี้
เขาล่มคักลงแน่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแหน่
เออ นา นายายเทพสิได้เกี่ยวข้าวแช่น้ำเด้อ
เกี่ยวใส่น้ำเด้พี่น้องมาเบิ่งติล่ะ
ข้าวงามหลาย เออ
ช่วงเกี่ยวเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง
เออ เออเดี๋ยวมัน มัน มัน มันสิล้มแรงอยู่ดอก
อืม
มันสิล้มหมดไร่นี่ล่ะเออ
ล่มเบิดไร่เนาะพี่น้อง
เพราะว่าข้าว
ครับครับ
ข้าวมันงาม
ครับข้าวงามเนาะครับเนาะ
เออ ปีนี้ถึงว่าแล้งมันก็มีน้ำคลองนะ
อืม ถึงว่าแล้งก็มีน้ำเนาะครับเนาะ
เออที่เรากายมาว่างหั้นมันเป็นคลองไอ้
แม่น
ของชลประทาน
ของชลประทาน
แม่น มันก็เลยได้เอาน้ำใส่
แม่นครับ
หมู่เพิ่นบ่มีน้ำเราก็ได้เอาน้ำคลองใส่มันก็เลยงาม
ครับ ผู้ใดได้เข้ามาก็แม่บุญส่งเด้อ
เออ <laughs> พอได้กินอยู่ดอก <laughs> จ้า
<laughs> ได้กินเนาะครับเนาะ อ่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ เด้อ สวัสดีครับ